สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา เล่นกับแมวกันนะคะทุกคนค่ะ นี่นะกระดิ่งกระดิ่งเอามาจากสร้อยคอแมวแบบนี้
ถ้าพิมพ์จะเล่นกับใครวันนี้
ฮัลโหลกับสายฟ้า
อ่ะนั่งเล่น
ว่าตัวนี้
อ้าวให้ทุกคนดูหน่อยทัลโลโชว์ ทัลโล
หนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งทัลโลโชว์
ฮัลโหล
หนึ่ง ทัลโลทัลโล
ฮัลโหลมันกำลังเด้งดีอ่ะ
กำลังโชว์โอเค <laughs> โอ้ทัลโลได้ใจ
คุณเข้ารอบค่ะ ฉันเข้ารอบได้เลยค่ะ
ได้ใจจริงๆทัลโลนี่ <laughs>
เข้ารอบอยู่แล้วค่ะ
ทัลโลอีกแล้วค่ะ เอาอีก
เดี๋ยวยืนหาสายฟ้าโยนค่ะ
อืมชอบเสียงกระดิ่งนะ
นี่สายฟ้าน้อยก่อน
อ่ะไป
สายฟ้ากระโดดเก่งเด้อ
เอามามุมนี้มาเลย
สายฟ้ามันคิดแผนอยู่สายฟ้ามันฉลาด
จะฟ้าโชว์
อันนี้นะคะคนค่ะมันเข้ารอบค่ะคนสวยของเราเตะเตะ นะคะ
โชว์แมว เอาโยนโยนโยน เอาให้พิมพ์ก็เล่นกับแมวนะคะ
ฮัลโหลเดี๋ยว
ปิดบ้านเรียบร้อยแล้วก็โชว์เอาเล่นกับแมว
หนูจะหลับตานะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเร็ว
หลับตานะ หลับตา
หลับตา
ว่าใครใครจะเป็นคนได้หนูจะดูเลย ว่าใคร หลับตาไว้ก่อนให้กระโดด
ใครกระโดดใครกระโดดเอากระโดดกระโดดกระโดด
กระโดดยัง
ยังไม่กระโดดเลย น้องกำลังนิ่งไง
แม่ลองโชว์มานี่
ฮะ มาน้องอ่ะน้อง น้อง
เราเข้ารอบค่ะ เราเข้ารอบค่ะ
อืม
เข้ารอบที่สามเอ้ย แต่ไปก็เข้ารอบคนที่สอง
อืม
พายุอยากเข้ามา
เอาเปิดเอาพายุมา
อย่าแย่งค่ะ
เปิดประตูแล้วพายุเรียกแมวเร็ว พายุ
เอ้ยใจเย็นทาโร่
เรียกพายุขึ้นมา
เจ็บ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 
เล่นกับแมว อ้วนอ้วน เรียกทาโร่
ฮัลโหลอ้วน
ทาโร่อ้วน
อ้วนกระโดดเก่ง
กินก็เก่ง ยกก็เก่ง <laughs>
อุ้ยกระโดดเก่งอ่ะ
กระโดดเก่งไอ้ทาโร่
พายุเรียกพายุเข้ามาก่อนฮัลโหลหยุดจ้ะ ไปเข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาอ่า
เชิญแมวเข้าห้องอ่ะ
ให้เล่นใครจะกระโดดใช่ไหม
<laughs>
หลับตานะ
โอเคอ่านั่งเล่นกับน้องกันเร็วเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเร็ว
รู้ใครกระโดดใครรู้ไหม
ๆฮัลโหล
ถูกต้อง
อ่ะอ่ะพี่จะพิมพ์ปิดคลิปก่อนนะคะพี่จะพิมพ์มาสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ่ะยืนแค่นี้แหละ ยืนมุมสวยๆหน่อย ขอบคุณค่ะ
สรุปว่าทาแล้วชนะนะคะ โอ๊ย
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมน้อง หนูก็หวัดดีดีๆหน่อยหวัดดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ